พี่เฟรนค่ะแล้วอย่างเงี้ยเรามีออเดอร์แรกแล้วอะแล้วเราจะทำยังไงให้มันขายได้ต่อเนื่องอะคะ
ระบบของตัว Lazada เองนะครับ ในช่วงออเดอร์แรกเนี่ยมันไม่ได้ยากมาก แต่ทำยังไงให้ต่อเนื่องเนี่ยมันยากกว่า เนื่องจากว่า บน Lazada เนี่ยใครจะเข้ามาขายก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ สมมติวันนี้ผมขายสินค้าชิ้นเนี้ยผมขายน้ำกระป๋องเนี้ยโอ้ผมขายดีมากเลย เดี๋ยวก็จะต้องมีคนเข้ามาขายแข่งกับผมแล้ว Lazada เขาก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณให้คุณขายคนเดียวนะ ห้ามขายไม่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นแบรนด์ ถ้าเราเป็น authorized dealer แบรนด์พวกนี้เราสามารถที่จะขอหรือบังคับจดสิทธิ์เลยว่าเราขายคนเดียวแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เมื่อขายได้ปุ๊บจะต้องมีคนเข้ามาขายแข่ง เพราะฉะนั้นการขายต่อเนื่องเนี่ยนะครับเอาแบบเริ่มต้นเนี่ยนะครับคืออย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่คือว่าเราต้องเรียนรู้เรื่องของอัลกอริทึมของ Lazada ว่า เวลาเราลงสินค้าไปอะครับลูกค้าจะค้นหาสินค้าเราจากคำว่าอะไร ซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับ เวลาตั้งชื่อสินค้าจะขายอะจะตั้งชื่อตามที่ตัวเราเองเรียก เราจะลืมหรือเราจะไม่ได้คิดว่าลูกค้าเรียกยังไง
ค่ะ
เราต้องตั้งชื่อตามสิ่งที่ลูกค้าเรียกด้วย
อา
อย่างยกตัวอย่าง ในนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีใครเคยซื้อหมอนสุขภาพไหมครับ หมอนสุขภาพ
หมอนสุขภาพคุณพี่สาวท่านนี้เคยซื้อไหมคะ
มีนะ หมอนสุขภาพนะครับ
นักช็อปตัวยง
ใช่คือหมอนสุขภาพเนี่ยเวลาเราสมมติว่าผู้ขายเนี่ยเขาก็จะตั้งชื่อของเขาว่าตามหนึ่งชื่อแบรนด์ชื่ออะไร หมอนสุขภาพอาจจะตั้งแค่นี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งชื่อตามที่ลูกค้าเรียกด้วยครับ เช่น หมอนสุขภาพ หมอนลดกรนหมอนหลับสนิท หมอนยางพาราคือตั้งชื่อตามสิ่งที่ลูกค้าเขาต้องการหรือว่าแก้ปัญหาให้เขาจะมีโอกาสที่ลูกค้าใหม่ๆจะเจอสินค้าเราด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องการตั้งชื่อค่อนข้างสำคัญ
มันจะเป็น keyword เวลาที่ลูกค้า search หาแล้วเราจะเด้งไปทำให้เขาเห็นเราเป็นอันดับแรกๆใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ นะครับ คราวนี้ตัวระบบของ Lazada นะครับ ต่อเนื่องเลยก็คือว่า ถ้ามียอดคลิกสะสมในสินค้านั้นๆ หรือยอดขายสะสมเนี่ย เพิ่มตลอดเวลา ระบบเขาจะมองว่าเฮ้ยไอสินค้าตัวนี้ใช้ได้ เป็นสินค้าที่น่าสนใจ เขาจะมี AI อยู่ตัวนึงที่บังคับให้ลูกค้าคนเดิมอ่ะเห็นสินค้าเราซ้ำตลอดเวลา
อ๋อ
หมายความว่าเป็นการ remarketing ทำให้แบบ วันนี้เราไม่ได้อยากได้อะแต่เดี๋ยวมาอีกแล้ว เราไม่ได้อยากได้อะเดี๋ยวมาอีกแล้วมาทางช่องทางไหนบ้าง ไม่ได้มาเฉพาะช่องทาง Lazada อย่างเดียวนะ
ค่ะ
เข้าเว็บไซต์ข่าวอยู่ๆมีแบบไอตัวที่เราเพิ่งกดเข้าไปดูเมื่อสักครู่เนี้ย
Ad เด้งมา
ขึ้นมาบนเว็บไซต์ข่าว
อืม
เชื่อไหมบางทีแบบใช้แอปเครื่องคิดเลขอะยังขึ้นมาเลยโฆษณา Lazada คือแบบเขาก็ทำการตลาดให้หมดแล้ว
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้เรื่องของอัลกอริทึมเรื่องของวิธีการที่ทำให้ลูกค้าเจอสินค้าเราก่อนนะครับ ต่อมาการจะขายต่อเนื่องเนี่ยคือลูกค้าเจอแล้วไม่ได้รับประกันว่าลูกค้าจะซื้อ สิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อก็คือเรื่องของการทำรูปภาพ การทำรายละเอียดสินค้าที่มีความน่าเชื่อถือ และมีโปรโมชั่นเล็กน้อยถ้าเมื่อกี้แบบเราขายอ่ะคู่แข่งเราอ่ะนะครับเขาขายเหมือนเราเลยเขามีโปรโมชั่น
ค่ะ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเขามีโปรโมชั่นลูกค้าอาจจะเลือกร้านนี้ก็ได้อ่ะนะครับ อันนี้คือการขายต่อเนื่องต่อมานะครับ การลงสินค้าเนี่ยอย่ามั่นใจว่าลงสินค้าไป ชิ้นเดียวแล้วจะขายได้ตลอด เป็นไปไม่ได้นะครับ สินค้าทั้งร้านนะครับ สมมุติวันนี้ลงสินค้า 100 รายการ สินค้าบน Lazada จะขายได้เนี่ยเต็มที่ 20% เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัส 20% นี้นะครับ เวลาเราลงขายไปแล้ว มันจะทำให้เราสร้างยอดขายต่อเนื่องได้นะครับอันนี้เป็นคร่าวๆก่อนละกัน
ค่ะ